นา สกาเรนะ
พุทธังปูเชมิ
พุทธังเปปูเชมะ ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะธัมมังปูเชมิ
อิมินาสัก อิมินา
อิมินา สกาเรนะ
สังฆัง
สังฆังปูเชมะ
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ขอศีลห้ามะยังภันเต
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิธีดับทุกข์เพราะพ่อแม่ พ่อแม่จัดว่าเป็นปูชนียบุคคลของลูกทุกคน พระพุทธเจ้าทรงเทียบฐานะของพ่อแม่ เท่ากับเป็นพระของลูก แม้บวชอยู่ถึงจะบิณฑบาตมาเลี้ยง ก็ยังไม่มีโทษ แถมยังได้รับการยกย่องสรรเสริญจากพระพุทธองค์อีกด้วย ด้วยเหตุที่พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณมากล้นเช่นนี้ ผู้ที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างถูกต้อง จึงมีแต่สิริมงคล เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนดีโดยทั่วไป ในทางตรงกันข้าม ถ้าปฏิบัติกับพ่อแม่ไม่ถูกต้อง ก็ย่อมจะเกิดอัปมงคล หาความเจริญทางจิตใจมิได้ และจะได้รับกรรมอันนี้สนองในชาตินี้เป็นส่วนมาก กล่าวคือ ลูกของเราก็จะทำต่อเราเช่นนี้เหมือนกัน ดังนั้นในฐานะลูกที่ดี จึงควรมีความกตัญญูและกตเวทีต่อพ่อแม่ของตน สนองคุณด้วยการเลี้ยงดูตามธรรม อย่าให้ท่านได้รับความทุกข์ทางกายและใจ และผลแห่งกุศลกรรมนี้ก็ย่อมจะสนองเราทันตาเห็นเช่นเดียวกัน ทั้งรูปธรรมและนามธรรม วิธีดับทุกข์ของ เพราะพ่อแม่เป็นเหตุนี้ หมายเอาเฉพาะพ่อแม่ที่ขาดศีลธรรม และเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตกเป็นทาสของสุรา การพนันนารี หรืออบายมุขประเภทต่างๆเป็นต้น อันเป็นผลพวงที่ลูกๆพลอยเดือดร้อนไปด้วย ลูกๆที่ตกอยู่ในภาวะเช่นนี้ จะต้องทำใจให้ถูกต้อง และปฏิบัติตนให้สมกับเป็นลูกที่ดี อย่าได้เอาน้ำเน่าไปล้างน้ำเน่า เป็นอันขาด มิฉะนั้นจะได้ขึ้นชื่อว่าลูกอกตัญญู หรือลูกเนรคุณ ไป จะมีแต่เสนียดจัญไร เมื่อตาย ก็ไปนรกแน่นอน หลักความจริงมีอยู่ว่าในชาตินี้ เราไม่อาจจะเลือกเกิดเป็นลูกของคนนั้นนี้ได้ เพราะมันได้เกิดมาเสียแล้ว แต่เราก็สามารถเลือกเกิดในอนาคตได้ การที่ทุกคนได้เกิด มาแล้วเป็นผลกรรมเก่า ที่เราได้เอาไว้เอง ก่อนจะส่งผลมาให้เกิดในฐานะเช่นนี้ เราจึงควรยินดี และพอใจในพ่อแม่ของตน แม้จะอยู่ในฐานะเช่นใดก็ตาม ถ้าเราไม่ยินดี ไม่พอใจต่อพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรา เราก็ไม่อาจจะเลือกได้ การไม่ยินดีไม่พอใจจึงเป็นความทุกข์ประการหนึ่ง นอกจากนั้น การคิดนึกเช่นนี้ ย่อมจะเป็นเชื้อ ให้เกิดอกตัญญู และเมื่ออกตัญญูเกิดอกตเวทีและเนรคุณ ก็อาจจะตามมาอีกด้วย จึงควรรีบกำจัดความคิดเช่นนี้โดยเร็ว แม้ว่าพ่อแม่จะเป็นคนแสนเลวประการใด โหดร้ายเพียงใด ก็จะต้องถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับลูก ที่จะเข้าไปแตะด้วยอกุศลจิตมิได้เลย ธรรมดาของที่มี คุณทุกชนิด ถ้าปฏิบัติถูกก็จะเกิดอนันต์ ถ้าปฏิบัติผิดก็เกิดโทษมหันต์ พ่อแม่เปรียบประดุจพระอรหันต์ของลูก เพราะรักลูกด้วยความบริสุทธิ์ใจ ลูกที่มีสัมมาทิฏฐิ ต้องให้ความเคารพนับถือเชื่อฟัง และตอบแทนคุณถ้าปฏิบัติก็จะเกิดมลทินไปชั่วชีวิต การที่พ่อแม่ทำผิดทำชั่ว อันเป็นผลพวงที่ตกมาถึงเรา ก็เป็นเพราะอกุศลกรรมของเราดลจิต ให้ท่านทำเช่นนั้น เราอย่าได้เอาความชั่วไปตอบแทนพระคุณที่ท่านให้กำเนิดแก่เรา การที่เราได้มาเกิดเป็นลูกของท่าน ก็เป็นผลแห่งบาปกรรมที่เราทำเอาไว้เอง ให้เป็นไป ถ้าเราไม่ต้องการเกิดเช่นนี้อีก ก็ควรเร่งทำความดีให้มากขึ้น มีศิษย์กาคนหนึ่ง บ้านอยู่ห่างถ้ำสติ มาเที่ยวและถามว่ามีพ่อขี้เหล้า มักด่าและตบตีเป็นประจำ ส่วนแม่ก็เอาแต่เล่นการพนัน เล่นได้ก็หน้าบาน ใจดี วันไหนเล่นเสียก็พาลด่าจนเข้าหน้าไม่ติด เขาได้แนะนำให้พ่อเลิกเหล้า ให้แม่เลิกเล่นการพนัน ก็ถูกด่าเปิง แถมจะลงมือลงไม้เอาด้วย ถามว่าอวดดีมาสอนพ่อแม่ มึงเป็นลูกอย่าเสือกมาสอนกู กูไม่ดีก็เลี้ยงมึงมาไม่ได้ ขอให้หลวงตาช่วยแนะนำจะทำอย่างไรดี พ่อแม่จึงเลิก อบายมุขได้ ให้คำแนะนำเขาไปว่า การที่ลูกจะแนะนำพ่อแม่ได้ พ่อแม่นั้น ต้องมีความนับถือและเกรงใจลูกอยู่บ้าง แต่โดยทั่วไปแล้ว การสอนพ่อแม่เป็นเรื่องทำได้ยาก ทั้งนี้เพราะ พ่อแม่มีสำนึกอยู่ว่า กูเป็นพ่อ กูเป็นแม่ กูอาบน้ำร้อนมาก่อน มีหน้าที่ต้องสอนลูก เลี้ยงลูก ลูกมีหน้าที่เชื่อฟังและทำตามอย่างเดียว จะมาสอนพ่อแม่ไม่ได้ แม้พ่อแม่จะทำผิดทำชั่วก็ตาม คำแนะนำของลูกที่ถูกต้องจึงไม่มีน้ำหนักจะเรียกร้องให้ยอมรับฟัง หรือทำตามได้ ยกเว้นแต่พ่อแม่ที่มีสัมมาทิฏฐิ แต่ได้หลงผิดไปชั่วคราว อาจยอมรับและกลับตัวได้ง่าย ถ้าเป็นเช่นนี้ทางปฏิบัติก็มีอยู่สองประการ คือ วางอุเบกขาปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของท่านเอง หรือหาผู้ที่พ่อแม่เคารพนับถือ ช่วยแนะนำให้เตือนให้ ตักเตือนให้ อาจจะเลิกได้ถ้าหมดเวร ทางแก้ 1. ศึกษาเรื่อง กฎแห่งกรรมให้เห็นความจริงว่า ที่เรามาเกิดกับพ่อแม่ที่ไม่ดีนั้น เป็นผลของ อกุศลกรรม ของเราเอง ถ้าไม่อยากมาเกิดกับพ่อแม่เช่นนี้ ก็ต้องเร่งทำความดีให้มากๆ ชาติหน้าจะ ไม่พบกันอีก 2. ต้องปฏิบัติหน้าที่ระหว่างลูกกับพ่อแม่ให้ถูกต้อง คือมีความกตัญญูและกตเวที พยายามให้พ่อแม่ มีศีลธรรมให้ได้ อย่าได้เอาความชั่วไปต่อความชั่ว มิฉะนั้นในชาติหน้าเราจะต้องไปเกิดและชดใช้บาปกรรมร่วมกันอีก 3. การทำให้พ่อแม่ ทุกข์กายและใจบ่นด่าทุบตีหรือฆ่า เป็นการปิดทางสวรรค์และนิพพานของลูก พร้อมกัน นั้นก็จะเปิดทางอบายทุคติวินิบาตและนรกไว้รอด้วย 4. การที่เราอยู่กับพ่อแม่ที่ขี้บ่นหรือด่านั้น ถ้าเจาะให้ลึกถึงก้นบึ้งหัวใจก็จะพบความจริงว่าเกิดจากความหวังดี คืออยากให้ลูกดี ถ้าท่านไม่รัก เราจริง ท่านจะบ่นจะด่าทำไม ให้เมื่อยปาก ปล่อยให้เราขึ้นช้างลงม้าคอหักตายไม่ดีกว่าหรือ คำด่าของพ่อแม่นั้น จึงเป็นพรอันประเสริฐที่ลูกควรรับฟัง และพิจารณาด้วยใจเป็นกลางคือ ถ้าท่านด่าหรือบ่น โดยเราไม่ผิดหรือไม่จริง ก็อย่าได้สวนขึ้นในขณะรอให้ท่านอารมณ์ดีก่อน แล้วค่อย พูดกับท่านด้วยเหตุผลในภายหลัง ถ้าท่านด่าหรือบ่นโดยเราเป็นฝ่ายผิด ก็ต้องรีบแก้ไขปรับปรุง อย่าให้ทำเช่นนั้นอีก ท่านก็จะเลิกบ่นไปเอง ถ้าท่านบ่นหรือด่าโดยหาสาระไม่ได้ ก็ควรสงบใจ วางอุเบกขาเสีย เป็นการระบายอารมณ์ของคนที่มีภาระมาก และวางไม่ลง ได้บ่นหรือด่าใครนิดหน่อยก็จะอารมณ์ดีขึ้น เป็นธรรมดาของคนที่ ขาดวัดธรรมะจะต้องเป็นเช่นนั้นเอง คำบ่นหรือคำด่าของพ่อแม่ไม่มีพิษภัยต่อคำเยินยอของหนุ่มหรือสาวเราทนได้ ปล่อยวางอุเบกขาได้ก็เป็นการบำเพ็ญ ขันติบารมีไปในตัว ควรทำให้ได้
หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อแม่ สิ่งที่ท่านเทศลงไปนั้น มันหมายถึงว่า พ่อแม่ที่มีมิจฉาทิฏฐิหรือว่าเห็นผิดหรือว่าเป็นผู้ที่ติดอบายมุขนะ เราไม่ควรที่จะไปมีอคติต่อท่าน อันนั้น เป็นส่วนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราสักเท่าไหร่ เพราะว่า ตัวพระเฟนนั้นเป็นลูกของพ่อแม่และวงตระกูลปู่ย่าตายายมีสัมมาทิฏฐิ มาโดยตลอด คือหมายความว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายและวงตระกูลเป็นบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนา เป็นคนที่ใจบุญนะชอบทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อยู่เป็นส่วนมาก ตั้งแต่ต้นตระกูลมาปู่ย่าตายายเป็นต้นตระกูลมาพ่อแม่ นะตลอดถึงมาถึง รุ่นปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ เป็นบุญเวทเป็นวาสนาของพระเฟน ที่ได้เกิดมาอยู่ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องแก้ไข มิจฉาทิฏฐิของพ่อแม่ แต่ สิ่งที่ จะต้องดำเนินต่อไปก็คือ จะต้องปฏิบัติตน ให้ดีสำหรับการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่สืบต่อไป และการที่เราได้มาบวช มาศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัตินี้ เราก็จะได้เอาวิชาตรงนี้ไปช่วยปลดทุกข์ให้พ่อแม่ เช่นเราจะต้องมีศีลห้านะพ่อแม่จะได้ไม่ทุกข์ไม่ติดอบายมุขนะพ่อแม่จะได้ไม่ทุกข์นะมาศึกษาเล่าเรียนวิชาเพิ่มเติมประกอบอาชีพให้เจริญรุ่งเรืองนะให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพร้อมกับมีศีลธรรมคุณธรรมที่ดีงาม ซึ่งพ่อแม่นั้น ดีอยู่แล้วและลูกก็ดีอยู่แล้วซึ่งมันเป็นบุญวาสนาของพ่อแม่และลูกที่จะต้องมาเกิดร่วมกัน ดังนั้นก็เอาบุญมาต่อบุญนะเอาบารมีมาต่อบารมีพ่อแม่ก็ทำความดีต่อไปทำบุญบารมีต่อไปลูกก็ทำบุญบารมีต่อไปสืบต่อกันต่อไปมันก็จะทำให้ชีวิตทั้งลูกทั้งพ่อแม่ประสบความสำเร็จและเมื่อพระเฟนทำความดีกับพ่อแม่ ลูกของพระเฟน ก็จะต้องทำความดีกับพระเฟน เป็นลำดับสืบต่อไปเขาเรียกว่ากรรม ทายาทนะ มีกรรมเป็นทายาทคือทายาทที่จะต้องรับผลกรรมถ้า บุคคลผู้เป็นต้นแบบเช่นพ่อแม่เป็นต้นเนี่ยทำกรรมดี กรรมดีนั้นก็จะตกไปถึงลูกหลานสืบต่อไปดังนี้ ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้ นะ ดำเนินการไปในทิศทางที่ดีนะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรักษาศีลเจริญภาวนาทั้งพ่อแม่และลูกและวงตระกูลทุกคนทุกท่านสืบต่อไป ด้วยประการฉนี้แลขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและคุณบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงนำพาชีวิตของเราท่านทั้งหลายตลอดถึงญาติสนิทมิตรสหายของเราท่านทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นประสบความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไป ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้นตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ